เผาเหยื่อผัวปืนโหด3ศพ สลดลูกชายวัย2 ขวบ เห็นรูปหน้าโลงพูด แม่อยู่นี่ไง กรณีนายนพดลหรือบี อายุ 41 ปี ใช้อาวุธปืนขนาด 9 มม ยิง 3 ศพนครพนม วันนี้ญาติได้ประกอบพิธีเผาร่างทั้ง 3 คนแม่ลูก โดยมีดร.สมชอบนิติพจน์ นายกอบจ.นครพนม มาเป็นประธาน พร้อมเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องราว 500 คน มาร่วมส่งวิญญาณบุคคลทั้ง 3 นางสาวหยาดฝน อายุ 48 ปี มีศักดิ์เป็นอา เปิดเผยทั้งน้ำตาอีกครั้งว่าน้องขิมเป็นคนรักสวยรักงาม วันนี้จึงขอแต่งตัวให้สวยที่สุดเพื่อหลานสาวทั้งสอง และจะขอร้องไห้เป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้จะไม่ร้องอีกแล้ว เพราะคนทั้งสามได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์หมดแล้ว ส่วนน้องโซวอน ลูกชายของน้องขิม วัย2 ขวบครึ่ง ก็ยังไม่รู้ว่าแม่ ป้า ยาย ถูกฆ่าตาย ยังคงถามหาอยู่ทุกวัน เมื่อเห็นรูปแม่ตัวเองตั้งหน้าโลงศพก็บอกว่าแม่อยู่นี่ไง นายไพจิตรผู้เป็นตา ก็บอกทั้งหมดเขาไปอยู่สวรรค์กัน ไม่กลับมาหาน้องโซวอนแล้ว ถ้าคิดถึงให้พนมมือไหว้ระลึกถึง และพวกเขาจะมาหาในความฝันเอง ซึ่งขณะประกอบพิธีทางศาสนา น้องโซวอนยังคงซุกซนเล่นตามประสาเด็กอยู่หน้าโลงศพของแม่ตนเอง ด้านนางสาวรัชดาพรหรือน้องอ้อม อายุ 25 ปี แฟนสาวของน้องโอลีฟ กล่าวด้วยน้ำตาว่าจะต้องดูแลครอบครัวของแฟนแทน เพราะนายไพจิตรก็แก่ชราสำหรับน้องโซวอนก็ต้องช่วยๆกันเลี้ยง ให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ และจะไม่ให้เขาจดจำในสิ่งที่เกิดขึ้น ญาติพี่น้องจะอบรมให้เป็นคนดีของสังคมไปในอนาคต ด้านรองผู้กำกับสืบสวนสภ.เมืองนครพนม เปิดเผยว่าได้ส่งตำรวจนอกเครื่องแบบมาดูแลนายไพจิตรเพราะถือว่าเป็นพยานปากสำคัญ ซึ่งถูกนายนพดลมือปืนขู่ฆ่าจะล้างโคตรเกรงจะถูกลูกน้องของนายนพดลตามมาฆ่า จึงต้องคุ้มครองพยาน ส่วนผู้ต้องหาขณะนี้ฝากขังอยู่ในเรือนจำกลางนครพนม พนักงานสอบสวนตลอดจนญาติผู้ตายคัดค้านการประกันตัว แม้ญาติของฝั่งมือปืนจะหอบหลักทรัพย์มายื่นขอประกันตัวถึง3 ล้านบาท เพราะเป็นคดีสะเทือนขวัญวันออกมาขู่ฆ่าคุกคามพยาน